หมุนโยกโยกโยกเอาหมุนหมุนหมุนเอาสูงสูงเอาหมุนหมุนหมุน
อยากจะให้กำลังใจครับ แม่ต้องทำให้ดูด้วย ได้จริงๆแม่อยากได้กล้วยแม่
นั่งลงครับนั่งลงครับ โพสท่าหล่อๆก่อนครับเดี๋ยวแม่ให้กินข้าว
โอ้นอนได้นั่น
อ่ะนอนลงก็ได้อ่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลงนอนลง
มันไม่ใช่โพสท่าได้นั่น
นอนลงนอนลงนอนลงมุมุมุ มุเลย มุเลยมุลงมุลง มุลง มุลงครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี แฟนคลับ FC นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ ทำอะไรครับแม่ดาว
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ
ล้างแตงกวาไว้ให้ลูกชายค่ะ เวลา FC มาไม่มีอาหารป้อน ก็เลยล้างแตงกวาไว้ให้ลูกชาย
โอ้โหให้แต่ลูกชายคุณบอกให้ไม่ให้แม่แป้งให้พี่เดือนหน่อยบอก
แม่แป้งยังกินเยอะไม่ได้ค่ะแตงกวาเพราะว่าแม่แป้งยังไม่หายดี ส่วนพี่เดือนก็กินได้ค่ะเวลา FC มาก็แบ่งไปให้พี่เดือนกินด้วยให้น้องดาวด้วยส่วนแม่แป้งก็กินได้เฉพาะกล้วยแตงกวาก็ยังไม่กล้าให้กินนะคะ เพราะว่าแม่แป้งยังไม่100%นะคะ เราก็เลยล้างจัดเตรียมไว้เวลา FC มาเยี่ยม เดี๋ยวไม่มีอะไรให้ FC ป้อน FC บางท่านมาก็มาแบบ รีบๆไม่ได้แวะซื้อของฝากมาให้หมูดาวก็ต้องมาหาของฝากให้มาหาของป้อนที่นี่นะคะเราก็เลยต้องเตรียมไว้
นะครับเยอะแยะเลยครับ
นี่ค่ะแตงกวากับกล้วยเมื่อเช้าพ่อดาว กับแม่ลีหมูดาวนะคะไปซื้อมา เพราะว่ากล้วยหมดเกลี้ยงบ้านเลยค่ะไม่มีเหลือแม่ลีกับ พ่อก็เลยไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ
โอ้แม่แป้งกินไม้
ถามว่าแม่ลีทำไมมาบ่อยแท้แม่ลีน่ะแม่ลีมาแก้บนแกนะคะตั้งแต่หมูดาวไม่สบายแกบนไว้ก็เลยต้องมาแก้บนก่อนและแกถึงจะกลับไปนะคะพอดีที่โรงงานแกหยุดหลายวันนะคะแกก็เลยถือโอกาสมา เยี่ยมหมูดาวมาเล่นกับหมูดาวด้วยเพราะว่าช่วงบุญกฐินงานกฐินไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นด้วยกันนะคะแม่เขากับลูกชายเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยกันแกก็เลยคิดถึงพอมีโอกาสนะคะโอกาสคือหยุดหลายวันแกก็เลยอยากมาแล้วก็ได้โอกาสมาแก้บนด้วยค่ะแกก็เลยได้มาอีกนะคะไม่ใช่ว่า หลงเสน่ห์บ้านดาวแล้วมาบ่อยนะคะไม่ใช่คือแกมีธุระแกก็เลยได้มาแต่แกก็รักของแกจริงๆค่ะรักเจ้าดาวรักมาก
รักแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหม
รักแบบไม่มีเงื่อนไขเมื่อเช้านะคะหมูดาวเห็นแม่ลีเขาลงมานะคะเห็นแม่ลีลงมาร้องค่ะร้องใส่แม่ลีแม่ลีไม่มีอะไรให้กินเพราะว่ากล้วยบ้านเราหมด ก็อาละวาดวิ่งรอบคอกนะคะเพื่อจะให้แม่ลีเอาของป้อนเพราะว่าตามปกติแม่ลีมาจะต้องมีของมาให้กินนะคะมีขนมมีกล้วยมาฝากแต่วันนั้นเมื่อคืนเมื่อเช้าแม่ลีมาถึงมาแบบรีบๆไม่ได้อะไรมา ร้องลั่นบ้านเลยค่ะโอ้น่าสงสารมาก
เดี๋ยวคุณจัดเตรียม
ก็คนชอบกินเนาะ
แล้วคุณจัดเตรียมให้ลูกชายใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะเวลา FC มา
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณทำน้องดาวว่า ทำตัวยังไงเวลา FC มา คุณเวลาผมไม่อยู่ไง ให้เขาแสดงความสามารถแบบไหนหรือว่าเล่นฮูลาฮุปหรือสวัสดีคุณจะสั่งเขาได้ไหม แต่ตอนนี้ผมอัปเดตแม่แป้งนะครับแม่แป้งก็ถือว่าโอเคนะครับให้ไปอยู่ร่มไม้นะครับเพราะว่า
เปลี่ยนสถานที่ผูก
ตรงนั้นเป็นสถานที่ผูกครับ
นานแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ออกข้างนอกตั้งแต่ฝนตก
นู่นครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จินยงจินย่าก็ตามปกติส่วนพี่เดือนของเรานู่นครับอยู่ข้างๆแม่นะครับ เป็นสถานที่ให้อยู่นะครับ
ถามว่าปกติหรือยังแม่แป้งก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะยังกินได้แต่กิ่งไม้อยู่หญ้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าการขับถ่ายของเขาก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะไม่เหมือน ช่วงแรกๆนะคะ
อ่ะลองคุณลองไป ทำให้ลูกชายคุณความสามารถเวลา FC มาเขาจะแสดงความสามารถได้แบบไหนบ้าง
เราจะสั่งเขาได้ด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้เลย ใช่ไหมหมูอ้วน เวลาพ่อไม่อยู่เราร้องหาแต่พ่อ
แม่สั่งหนูได้ด้วยเหรอลูกแม่เองยังหมุนไม่เป็นเลยฮูลาฮูปอ่ะ
เอาแม่หมุนได้ลูกก็ต้องหมุนได้แล้วก็เต้นได้เอาของกินไปด้วยลูกชายคุณชอบของกิน
แม่จะสั่งหนูได้ด้วยเหรอลูก
แล้ว ไปเปิดประตูทางนู้นเข้า
แม่สั่งหนูได้ด้วยเหรอครับ
ดื้อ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนคลับ FC มาเยี่ยม 2-3 กลุ่มนะครับขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC ที่มาเยี่ยมนะครับที่ไม่รังเกียจพวกเราชาวช้าง ครอบครัวดาวเคียงเดือนขอบคุณมากๆจริงนะครับ
น้องดาวครับสมมุติว่า FC มาน้องดาวครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
แม่มาทางนี้ว่ะ
ครับก่อนน้องดาวสวัสดีครับก่อนลูก ครับก่อน ครับขอเสียงหน่อยอ้วนขอเสียงหน่อยครับ
เอาเชื่อฟังไม่เห็นของกินเนาะ
ครับก่อน
เอา
เอาละครับนี่คือปฏิกิริยาของหมูดาวที่เราไปไหนกันไม่ได้นะคะก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยเชื่อฟังแม่นะคะเอาสวัสดีครับก่อนไม่ให้กดไม่ให้กด ไม่ให้กดเอาสวัสดีครับครับก่อนครับหล่อๆก่อนครับ
เอา
เสียงด้วย เออนั่นแหละไหนหมุนฮูลาฮุปสิ แม่นี่แหละจะหมุนให้หนูไม่เป็นอ่ะ ไปทางไหนพ่อ
ไม่รู้เลย
โอ้ย
เอา
เอาหมุนไหนไปทางไหนทางนี้ไหม
ถ้าหมุนทางนู้นไม่หมุนมันก็ต้องหมุนมาฝั่งนี้เหรอ
อ้าวฝั่งนู้นนะลูก
เ
เอาหนึ่งสองเอาอ้วนหมุนโยกโยกโยกเอาหมุนหมุนหมุนเอาสูงสูงเอาหมุนหมุนหมุนสูงสูงอ่ะหมุนหมุนหมุน
อาเชียร์ให้กำลังใจครับ แม่ต้องทำให้ดูด้วย เต้นด้วยแม่ให้รางวัลถือของรางวัลด้วยแม่
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอ่ะโยกโยกโยก
เต้นด้วย
อ่ะเต้นเต้นอ่ะสายขาด้วยดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่ะสายขาหน่อยอ่ะสายขาหน่อยอ่ะโยกโยกโยกดีดีอ่ะโยกโยกโยกอ่ะดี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  เอาดีดีครับดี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 อ่ะดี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  อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะโยกโยกโยกเร็วๆเดี๋ยวให้กินกล้วยอ่ะแหมพอเห็นกล้วยนะ อารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย
เอาให้รางวัล
แล้วขอบคุณครับก่อน
ให้รางวัลเรื่อยๆแม่ให้รางวัลเรื่อยๆให้รางวัลเรื่อยๆ
ขอบคุณครับก่อนครับครับครับ
ให้เขาได้กินนะโอ้ยหล่นแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้นาน ไหนไหนไหนลองนั่ง
แล้วสั่งนั่งโพสท่ารูปสวยๆหล่อๆดู
ไหนไหนนั่งลงนั่งลง
แม่ต้องเอากล้วยด้วยกล้วยด้วยใส่กล้วยด้วย
นั่งลงก่อน นั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงครับนั่งลงครับ
เออได้จริงๆแม่อยากได้กล้วยแม่เดี๋ยว
นั่งลงครับนั่งลงครับ โพสท่าหล่อๆก่อนครับเดี๋ยวแม่ให้กินครับ
โอ้นอนได้นั่น
อ่ะนอนลงก็ได้อ่ะนอนลงลูกนอนลงนอนลงนอนลง
มันไม่ใช่โพสท่าได้นั่น
นอนลงนอนลงนอนลงมุมุมุ มุเลย มุเลยเออมุลงเออมุลง เออมุลงเออมุลงครับมุลงอ่ะมุลงดีๆ
มูจะเสียงตด
อ่ะมุลงมา มุลงมาเออเออมุลงมาเออ
แม่ต้องนอนกล่อมด้วย
เอ อเออนั่นเออเออเอออ่ะน้องมูลงมูลง มูลงดีๆมูลง
ดูแม่ดาวกับดาวเหมือนกันนะครับ
มูลง มูลงเออเออเออมูลงลูกมูลง มูลงเออเอ เอคนเก่งคนเก่งเอไม่ครับผมจะกินครับ ผมอยู่ในช่วงกินครับ โอ้โห วันนี้นะคะ กินไป ประมาณ 5-6 เครือแล้วยังไม่อิ่มนะคะยังไม่ได้ครึ่งท้องเลย
อ่ะแม่โชว์เต้นหน่อยแม่โชว์ให้เขาบอกเขา
เอาเต้นก่อนอ่ะเต้นเต้นเต้นเอออ่ะโยกโยกโยกเอออ่ะโยกโยกโยกเออเออโยกโยกโยกอ่ะใส่ขาด้วยใส่ขาด้วยใส่ขาด้วยอ่ะ
ทำดีๆทำดีๆเวลา FC มามันจะ
เอาใส่ขาด้วยอ่ะห นูใส่ขาด้วยอ่ะโยกโยกโยกเฮ้อ่ะโยกโยกโยกอ่ะโยกอ่ะงัดก่อนงัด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 
ไม่ดีแล้วลูก โกรธแล้วโกรธแล้วงอนแล้ว
อ่ะ เวลา FC มาหนูอยู่กับแม่สองคนแล้วแม่จะสั่งหนูได้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดก่อนแล้วเอองัดงัดทั้งงัดทั้งไอ้ขาด้วยขาด้วยใส่ขาด้วยขาด้วยอ่ะโยกโยกโยกอ่ะอ่ะโยกโยกเดี๋ยวไม่ให้กินกล้วยนะอ่ะโยกก่อน โยกโยกโยกงอนครับงอน
ไม่ยอม
โอ้ยตายแล้วชีวิต แล้วถ้าอยู่กันสองคนนี้จะทำได้ไหมนี่ อ่ะโยกโยกโยกอ่ะเต้นเต้นเต้นเอออ่ะโยกโยกอ่ะสายขาด้วยสายขาอ่ะสายขาสายสายสายเอออ่ะโยกโยกโยกอ่ะเต้นเต้นอ่ะสายขาด้วยอ่ะสายขาสายขาสายขาเออ
ตาจำเรืองอยู่ที่ตะกร้านะครับ
เออสายขาสายขาสายขาเออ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 สายขาสายเอาแรงๆนะครับ
เอาก็แม่ก็เต้นให้ดูก่อนว่าแม่เต้นด้วย
เอาแรงๆเอาแรงๆครับแรงๆครับแรงๆครับเอาหมุนหมุนหมุนครับเออหมุนหมุนหมุนเออเออหมุนหมุนหมุนเออเออ
ช้างก็จะได้รู้ด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาหมุนดีๆไปทางนู้น หันไปทางนู้น เอาหมุนหมุนหมุนเออเอาหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนหมุนเออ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 โอ้เก่งเก่งครับเก่งเก่งครับ เก่งมากเลยครับ
ฝากช่องด้วยแม่
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
น้องดาวขอบคุณครับก่อนเร็ว
น้องดาวขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
เสียงไปไหนเสียงอยู่ไหน
ครับดีๆครับเสียงด้วยเสียงด้วยครับ ผมเคี้ยวอยู่ครับ
บ๊ายบาย